สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ผมบอยข้าวเกรียบปลานะครับ จะมาแนะนำอาชีพเสริมกำไรดี อาชีพของคนขายข้าวเกรียบปลานะครับ ข้าวเกรียบปลาธุรกิจนี้มีดีกว่าที่คิดนะครับ ใครที่สนใจติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ใครจะคิดว่าข้าวเกรียบปลาธรรมดาธรรมดาที่เรากินเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ จะกลายเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นได้จริง ๆ นะครับ เมื่อก่อนผมเองก็คิดว่าการกินข้าวเกรียบปลาก็เหมือนของกินเล่นทั่วไปนะฮะ แต่วันหนึ่งผมลองเอาข้าวเกรียบมาทำแบรนด์นะครับ แบรนด์บอยข้าวเกรียบปลา มาทอดขายที่หน้าบ้าน ปรากฏว่าคนแถวบ้านติดใจกลับมาซื้อซ้ำกันทุกวันนะครับ เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราควรที่จะนำมาทำแบรนด์เป็นจริงเป็นจังนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างตลาดสร้างกำไรได้ในไม่ช้านะครับ ต้นทุนไม่ถึงพันแต่กำไรเนี่ยกลับมาหลายพันคืนทุนไวมากๆนะครับ ถ้าสนใจในส่วนของตัวข้าวเกรียบปลาแผ่นดิบนะครับ จากปัตตานีแท้ๆของบอยข้าวเกรียบปลานะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ข้าวเกรียบปลาแบรนด์นี้เรามีจุดเด่นคือใช้เนื้อปลาแท้ ไม่ใช้แป้งล้วนหรือว่าแป้งเยอะนะครับ เวลาทอดเนี่ยจะกรอบอร่อยไม่เหม็นคาว และที่สำคัญได้มาตรฐานและสะอาดปลอดภัย ทุกวันนี้ผมไม่ได้แค่ขายแค่หน้าบ้านหน้าร้านแล้วนะครับ ผมยังขายออนไลน์ ส่งออเดอร์ลูกค้าตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับจำนวนมากเลย ถ้าใครกำลังมองหาอาชีพเสริมง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนเยอะ ผมอยากให้ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างข้าวเกรียบปลาปัตตานีของเรานะครับ บอยข้าวเกรียบปลาปัตตานี เพราะบางสิ่งที่เล็กๆ อาจเป็นรายได้ที่ใหญ่ๆ ในวันข้างหน้าได้ สนใจสั่งซื้อติดต่อเข้ามานะครับ ที่ LINE @fishyboy หรือเบอร์โทรนะครับ 0863660157 ติดต่อกันเข้ามาเลยครับ เราส่งทั้งปลีกและส่งนะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มีทั้งราคาปลีกและราคาส่ง เริ่มต้นตั้งแต่ 1 กิโลเป็นต้นไปนะครับ สวัสดีครับ